หลัก
เอาไหม
ไลน์นะ
ได้เลยได้เลยกดเลยกดเลยยัง
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โอเคกดเลยลูก ธารปราสาทเอนะโอม ธารปราสาทเอ กับด่านขุนทด โอเค โอเคครับรอบ6ทีมคู่ที่2ครับเริ่มเกมครับ เป็นธารปราสาทเอครับในชุดสีเขียวกับด่านขุนทดในชุดสีฟ้าครับ เอาแล้วสิครับตอนนี้สนุกมันเร้าใจครับฝนหยุดแล้วครับฝนหยุดแล้ว
เฮ้
ฝนหยุดแล้วครับตอนนี้มันแน่นอนครับสนามชุ่มฉ่ำสนามนิ่มๆมัน ใครไม่มันนี่แอดมันอยู่คนเดียวครับตอนนี้ฮะ โอ้คู่ที่แล้วนี่แค่คู่แรกก็สนุกแล้วครับ มาครับ ขึ้นมาครับ อย่าลืมนะครับ3ทีมที่พลาดในรอบนี้ครับเรามีสิทธิ์แก้ตัวอีกหนึ่งการ์ดนางฟ้าครับ ยื่นความจำนงได้ที่เต็นท์กองอำนวยการเลยครับ3ทีมที่พลาดท่าในรอบนี้ครับเราต้องการอีกหนึ่งทีมเพื่อไปบู๊กันในรอบรองชนะเลิศฉะนั้นเตรียมเลยครับ รอบรองก็จะเป็นคู่ชนะเมื่อกี้คู่นี้เจอกันเนาะแล้วก็คู่3เจอกันนางฟ้าโอเค ถูกต้องนะครับ คู่แรกที่ชนะไปก็ไปยืนรอพบคู่นี้นะครับ ในรอบรองพอจับฉลากใหม่เลยใช่ไหมฮะโอเคครับทีมฝ่ายจัดเราบอกแจ้งมาแล้วครับบอกจับฉลากใหม่หมดเลยครับ4ทีมแล้วมาจับฉลากใหม่เลยโอเคครับตามนั้นครับ ไม่มีประกบคู่แล้วครับเนื่องจากมันมี6ทีมครับ ในรอบนี้ ตามที่แจ้งไว้นะครับ รอบรองชนะเลิศเราก็จะจับฉลากใหม่เลยนะฮะ3ทีมที่เข้าสู่รอบต่อไปกับอีกหนึ่งการ์ดนางฟ้าครับ มาใหม่ครับ ธารปราสาทเอในชุดสีเขียวระวังระวังระวังครับ ขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษกัน หยุดแล้วครับหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว ผมก็อยากนั่งตรงหน้านี้นะฮะแต่ผมกลัวบอล ไปนั่งข้างหลังดีกว่านั่งข้างหลังน้ำก็ยังหยุดก็ยังได้ครับดีกว่าครับปลอดภัย ปลอดภัยกว่าครับ เสี่ยงนิดนึงยังดีกว่าโดนบอลครับผมว่าตอนนี้ โอ้น้ำก็ย้อยตรงนี้น้ำย้อยอยู่ ก็ระวังด้วย ระวังคนชราด้วย มาทุ่มกันเข้ามาโอ้โห ระวังระวัง ธารปราสาทในชุดสีเขียวนะครับเป็นธารปราสาทเอครับกับด่านขุนทดครับด่านขุนทดนี่รอบเมื่อกี้นี่ร้อนแรงเหลือเกินครับ ขยับไปไกลๆกว่านี้ปลอดภัยกว่า ครับ ได้
แล้วจังหวะนี้ระวัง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  ได้ครับตอนนี้ มาไหม จังหวะได้ครับไปต่อ ไปได้ไปโอ้ยบอลออกข้างครับ บอลออกข้างบอลออกข้างครับ
ซื้อเองหรือเขาให้ฟรี เขาให้เลยนะ ไม่เอาน้ำจิ้มด้วยอ่ะ
ยิงเฮ้ยชนะอุ้ย ยิงโอ้
โอ้โห
ข้าว
แลกหมัดต่อหมัด
ข้าวมีอะไรไหม
มาเข้าในเลย
กะเพราอ่ะ
ไม่มีไม่มีกะเพรา
มีอะไร ไอ้นั่นคือเดิมนะ
เขาตักให้เลย
โอ้ตอนนี้เนี่ยครับแลกหมัดต่อหมัดเลยครับระหว่าง
กูไม่ชอบอันนี้
กินเอง
โอ้ แบบเปิดเกมใส่กันเลยครับไม่มีใครยอมใครครับไม่อยากใครโทษนะครับ
อันนี้
อืม
สองเนี่ย
เร็วด้วยเร็วด้วย
กูกินได้มั้ง
มาหือ
เดี๋ยวกูจบตอนไหนมึงถามหมดเลย มันก็จะมีสามคู่ เดี๋ยวรอบรองพ่อไทย รอบรองก็หลบชิง
ครับ
อะไรนะ
ครับ
ตอนนี้ครับบรรยากาศดีเหลือเกินครับ
ทุ่ม ครับ คู่ต่อไปก็เตรียมความพร้อมเลยนะครับ
โอ้ย เดียวครับ
เป็นธารปราสาทดีครับ
กับ KKP
ครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ
ได้
ได้ทดระวังลูกระวัง ความปลอดภัยของเราด้วยนะ โอ้สนามตอนนี้สวยเลยครับตอนนี้ครับ
นี่โอ้1-2สวยครับ
เสียเลย
ธารปราสาทยิงจัดโอ้ย โอ้ยไม่ตรงกรอบครับเป็นไปได้จังไหนครับ โอ้ขึ้นเกมได้อย่างสวยแล้วลูกนี้ เอาละครับด่านขุนทด ด่านขุนทดตอนนี้ต้อง
ต้องกระตุ้นนะครับลูกเกมนี้
หนึ่งจับ
ดูเป็นรองเห็นได้ชัดนะครับตอนนี้ เอาเลยครับตอนนี้
ธารปราสาท ธารปราสาท 1-2
ได้ครับ
มีตัวเติมแล้ว
มีตัวเติมแล้วไปเองแล้วฝากเอ้าเสียบอลแบบนี้โดนด่าน
ก็แม่ยังถูกมาได้ยังเป็นบอลของธารปราสาท
โอ้เกมเร็วเหลือเกินครับตอนนี้ครับเกมเร็วเหลือเกินครับ ใครดูแล้วจังหวะนี้บักโอ้ยเป็นไปได้ยังไง เอาเลยสิครับตอนนี้ยังได้อยู่ระวังระวังระวังครับไปกันต่อไหลไปครับได้แล้วจังหวะนี้ ด่านปราสาททานปราสาทที่ทานปราสาททานปราสาททานปราสาทต่อข้างหน้าไหลมีตัวเติมเข้าไหลเข้าข้างชิง1-2ถลำไว้นิดนึงยังได้ไหมยังได้อยู่ครับทานปราสาททานปราสาทเจอด่านขุนทดเตะอัดจังหวะนี้ครับแม่กลายเป็นบอลของด่านขุนทดครับโอ้โหมันเหลือเกินครับ
กินไม่ได้มันร้อน
ไทยครับจะตามไปเป็นทีมที่สองในรอบรองชนะเลิศครับ เราใจเหลือเกินครับด่านขุนทดทุ่ม ด่านขุนทดยกมา
มันร้อน
จังหวะนี้เป็นไปได้ ถลำไปครับตอนนี้
ไม่เห็นเป่าเลย
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ทานปราสาทบีครับกับ
กินไม่ได้
KKB กัน
อุ้ยเราน้ำจิ้ม
อร่อย
ทานปราสาททานปราสาท ทานปราสาทไปต่อครับไปต่อแล้ว หัก ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่สับหลอกสับหลอกลงกินไว้ได้ดียังได้แล้วแถวสองด่านขุนทดเตะทีเดียวทานปราสาทแล้วจังหวะนี้ระวังระวัง จิกกันไว้คืนข้างหลังมีตัวเติมมีตัวเติมไปไม่ได้ต้องย้อนกลับไปทางเดิมครับเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วฝาก1-2ยิงแล้วมีโอ้ โอ้ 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 เป็นไปได้ครับลูกนี้ครับ โอ้ โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้
ไอ้มึงคิด
โอ้จ่อจ่อแล้วจ่อจ่อแล้ว
ทำอยู่แตะ
มึงเอาไปสามไม้เลยดิ
เอาละครับด่านขุนทดด่านขุนทด
บอกไปใหม่
อ๋อ
มีห้องไม่ใส่ห้องใหม่พอใหม่
เอาละครับด่านขุนทดขึ้นมา
กูก็ได้สองเด็
3 3 3 3แล้ว
แบ่งกันไง
จังหวะนี้
ไม่ใช่ไงกูกำลังกินสองชิ้นแบ่ง แต่แบ่งกันสองชิ้น
แพทย์
เหนียวไปหมดเลย
ครับ
ทั้งเหนียวไปหมดเลย
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้อง
เอาเลย
สองมือใครไปจับเลย
บอลทุ่ม
พวกไหน
บอลทุ่มของด่านขุนทด
ยังไงครับวันนี้
ทุ่ม
ยังได้ทานปราสาทเตะขึ้นมาก่อนครับ
ได้บอลของด่านขุนทดครับ ด่านขุนทดทุ่ม ยิงแล้วโอ้ยยิงโอ้ย โอ้ โอ้ตอนนี้เหมือนกับแลกหมัดกันเลยครับขโมยวันแบบยืนแลกหมัดกันเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ใครจะโดนใครจะล่วงนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น ใครจะโดนใครจะล่วง โอ้ด่านขุนทดไหลอยู่แล้วตอนนี้ชิงสองไม่ได้
คนละทาง ธารปราสาทแน่นแล้วตอนนี้ขึ้นบอลแล้วยกจังหวะนี้ นิดนึงครับยังได้ ธารปราสาท ธารปราสาท ธารปราสาทแทงแล้ว
โอ้ย เรายังได้ยังได้ธารปราสาทธารปราสาทหักเข้าขวาแล้วด่านขุนทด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 ตีมาแล้วยังได้อยู่ครับ
ยังได้ ยังได้กลับคืนครับ ยกยาวยาวครับ พอได้
ระวังระวัง
ไว้ทิ้งไว้ยังได้อยู่ด่านทด ด่านทดแล้วจังหวะนี้ฟาว กรรมการให้เป็นบอลของด่านทดครับ โรงเรียนด่านขุนทดเอ็กซ์นภัทร
มึงเอาไปวางข้างหน้าเลย ด้านซ้ายกูมีวาง
ไม่ย้อย
โอ้โหตอนนี้
โอเคโอเค
มาจังหวะนี้ไม่ได้ครับ โอ้ย ระวังครับศีรษะบอลอยู่ตรงไหน โอ้ย ได้โอ้โหตามจังหวะนี้ครับ กรรมการให้เป็นบอลของด่านทด มีผู้เล่นเจ็บครับมีผู้เล่นเจ็บครับเป่ากรรมการเป่าหยุดเกมเลยครับเป่าหยุดเกมครับ
น้ำนี่ ข้าวไปเลย มันอย่างเดียวกันหมดใช่ไหมล่ะ เราเป็นหมดเลยน้ำก็พ่อมาแล้ว3 ขวดคนละขวด มันไม่กินข้าวเวลาตอนเที่ยง
กินแล้ว
ลูกชิ้นไงลูกชิ้นไม่กิน
กินผัดไทยแล้ว แต่ก็ยังหิวอยู่
ครับตอนนี้ ระวังนะครับระวัง ไหวไหม เจ็บแล้วครับผู้เล่นของด่านขุนทดครับ ครับ ทุ่ม ไม่มีใครครับไม่มีกันครับตอนนี้ ตัดไม่ได้แล้วจังหวะนี้เลย
โอ้ย
จังหวะฉกได้เลยด้วยทุ่มครับเกือบเป็นประตูครับ ยกยาวยาวเน้นๆครับจังหวะนี้โดนที่ของด่านขุนทดไปครับ บอลทุ่มครับทุ่ม ไป ไม่ได้แต่สองเบิ้ลสองสวยครับตอนนี้ มีที่ว่างมีทาง ไปได้ สวยครับแล้วจังหวะนี้
มาแล้วผู้รักษาประตูออกมาระวังระวัง
แล้วมีเตะทิ้งไปก่อนครับ กลายเป็นบอลของ เป็นบอลของธารปราสาทครับ ธารปราสาททุ่ม ธารปราสาท แตะได้ครับเก็บมาแหวก
มีน้ำเย็นด้วยเหรอ
หักเข้ามา
เอาน้ำเย็นจากไหน
เย็นกันไหน
เป็นบอลของธารปราสาทครับจังหวะนี้
เอาเย็น
ในกระติกมันเย็นกันไหน
เอาละครับตอนนี้ครับโอ้โห ถึงตึงแล้วแบบนี้แล้วแม่ไม่ได้ครับ
พอกินได้ ก็เอาในกระติกไงกระติกมันเย็น
ยกมา
นิดเดียว
โอ้ย
อุ้ย
พลาดการออกไปไกลครับนี้ครับ
เจ็บเหี่ยว ที่เขาดาถ่ายด่ะ
เฮ้ย
เอาละครับแบบนี้ครับ
พ่อไม่ได้ใส่ไหมเหรอ
ยก ยาวยาวมา
ใส่ทำไมแบตมันจะหมด
ไม่ได้ครับตอนนี้
เสียดายดอก เราไม่พูดคำหยาบใส่
กลายเป็นบอลของธารปราสาทครับ
มันเหี่ยวนะ
ทุ่ม
อะไรนะ
ธารปราสาทจิ้มเข้ามาแล้ว
ตู้อย่างเหนียว
เปิดเข้ามาด้านใน แล้วจังหวะนี้ยกมาง่ายๆ ข้ามศีรษะไม่ข้ามจังหวะนี้ครับแดนกลาง เป็นของธารปราสาทธารปราสาทมองจังหวะนี้แล้วเปิดไปเองธารปราสาทจี้เข้าหาผู้เล่นของด่านขุนทดโอ้ฉลับจังหวะนี้ ยังคงเป็นบอลของ ธารปราสาทเอครับ
ไปเปลี่ยนไปเร็วๆเปลี่ยนในตอนนี้เลย
ที่เหลือมึงทายนะ
ลงเข้ามา
เปลี่ยนมาเลย
ยกมาแล้วเข้ามือบุกเลยครับจังหวะนี้ โอ้มีโอกาสจะถึงฎีกาหรือเปล่าครับคู่นี้ครับ
เก็บรองเท้ากูเหรอ
ยกอย่างโอ้เฮ้ย อย่างดีครับยังไม่มีธารปราสาทเก็บได้
สกอร์เท่าไหร่อยู่ลูก
0-0 ครับ
0-0
ยัง 0-0 อยู่ครับสกอร์ตอนนี้
กินได้อร่อย
ประตูเดียวนี่มีผลโอ้
มันคือผัดกะเพรา
กลายเป็นเตะมุมของ
กะเพราอะไรมีหน่อไม้
ก็กะเพราหน่อใหม่
ด่านขุนทดแล้วครับแบบนี้
กูไม่จะเอาหน่อไม้
ก็ไม่ต้องกินหน่อใหม่
แต่มันซึมไปเลย
ฮะ
มันซึมไปเลยมันซึมไปในโค มันซึมไปในจิตวิญญาณของมนุษย์ไปเลย
<laughs> ไม่แล้ว
น้ำลายเยอะ
เริ่มมาแล้วตอนนี้ มีตัวเติมมาครับธารปราสาทโอ้โหมาเป็นแผงเลยครับตอนนี้ มาเป็นแผงแล้วประตูออกมาสกัดไม่ได้โอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังเป็นแฮนด์บอลครับกรรมการมองเป็นแฮนด์บอล กลายเป็นบอลของธารปราสาท ยิงมาเก็บไปแล้วครับ โอ้ออกมาอีกแล้วครับ โอ้โหเกมมันตึงครับตอนนี้ครับ ยกยาวยาวมา เก็บได้ไหมอู้ระวังครับระวัง ทานประสาทได้ทานประสาทโอ้ปั๊มจังหวะนี้ครับทานประสาท ทานประสาท มาแล้ว ยังได้ไหมยังได้ไหมอัดจังหวะนี้ เปิดมาครับ ทีม ปับ ออกข้างไปครับกรรมการให้เป็นบอลของทานประสาทครับ กรรมการให้เป็นบอลของทานประสาท ยกยาวยาวมา เอา โดนไหม โดน โอ้ อุตส่าห์เอาเนียนๆแล้วครับเมื่อกี้นี่ฮะ โอ้อุตส่าห์เอาเนียนๆแล้วเอาแล้ว
กินเบอร์อร่อยไหม อร่อยไหม
จังหวะนี้ครับ
อร่อยไหม เอามาวางไว้กับตีนเนี่ย
จังหวะแรก
เอาเข้ามาดิโอม
นี่ฮะนี่ครับกรรมการปล่อยให้ได้เปรียบเราก็ได้เปรียบแล้วย้อนไปสนามแรกครับ
ของไหนก็ได้เอามาเถอะ
ไอ้ใหญ่
เป็นบอลของทานประสาทครับ
หน่อใบดอง
ฟรีคิกของทานปราสาท เพชร พิทยา เอ S L A ฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
อร่อยจริง ผมไม่ชอบ
G S L A ยิงไกลแล้วเจอผู้เล่นของด่านทศเตะออกมาครับไม่สนใจแล้วตอนนี้ ด่านขุนทดโรงเรียนด่านขุนทดเอ็กนภัสแบตเตอรี่ครับตอนนี้รับเต็มสูบแล้วก็สวนได้ไหม สวนยังไม่ได้แล้วเจ้าตัวเล็กมาแล้วครับตอนนี้ใช้ความขยันแม่ ยังได้อยู่แม่ต้องลงมาอู้สกิลสวยครับ แม่ขยันเหลือเกินครับแล้วเก็บได้ไหมไม่ได้ครับแม่ โอ้ขยันเปี้ยครับตอนนี้ ยังได้ครับอยู่ที่ว่าร่างกายของใครจะฟิตเปี้ยกว่ากันแล้วตอนนี้ เก็บได้ นานไปอู้ระวังครับระวังเตะอัดอีกทีนึงครับ กรรมการให้เป็นบอลของ โรงเรียนด่านขุนทดครับ กลายเป็นบอลของโรงเรียนด่านขุนทด ทุ่ม เก็บไม่ได้ ทีแล้วเย่ เอาละสิครับแบบนี้ฮะ นี่ฮะโอ้โห จังหวะนี้ฟาว ทิ้งไว้เลยครับตอนนี้ครับด่านขุนทดไม่ให้เล่นเลยครับ จะยาวหรือจะสั้นครับยาวเลยครับ วัดดวงเลย แล้วอุ้ยบอลจะโดนแบบนี้เอ้าแม่ยังดีครับมาเข้าทางเพื่อนครับทางประสาท นาทีสุดท้ายครับกรรมการชูสัญญาณมือแล้วตอนนี้นาทีสุดท้ายเฮ้ย จะมีนาทีบาปไป เป็นบอลของธารปราสาท ธารปราสาทธารปราสาททิ้งไว้ ยิง แม่ ปล่อยบอลออกไปแบบนี้ครับ บอลจากหน้าประตูของด่านขุนทดครับ ยกยาวๆมา หลุดไปได้ ทิ้ง อุ้ยแล้วอุ้ย เกือบได้ครับจังหวะนี้ธารปราสาทแบกมาคนเดียว กรรมการไม่ได้ว่าอะไรลูกกรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับเล่นต่อไป แล้วจังหวะนี้ไปเข้ามือแล้ว
หมด
โอ้
เวลา
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบกันไม่ลงแล้วต้องบอกอย่างนั้นครับ เอาละครับ ใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของท่านครับ7 คนครับใครก็ได้ครับ7 คนของท่านครับใครก็ได้ครับ เอาละสิครับเอาละสิครับ
ไอโอมันไม่กินว่ะไอโอมันไม่กิน ไอโอ
ลูกชิ้นมันลูกชิ้นก็ได้
มันก็กินอยู่ว่ะ
มันก็ตั้งหมดเลย2 กล่อง 3 กล่อง
ไม่เอาว่ะเผ็ด ยังเผ็ดเลยว่ะ
ไอเบลซัดหมดเที่ยงแหละใครไม่
โอ้ ไอเบลมัน
โเนี่ยยิงยากบอกเลย ใครวางเท้าไม่ดี มีลื่น
ดูสวยภาพก็สวยเอ็มดูช่วยกันด้วย
กินลูกชิ้นไหมพี่
ใครเลยโรงเรียนไหน
คนแรกครับมาแล้วครับเป็นธารปราสาทครับทีมที่ขึ้นนำครับตอนนี้ คนแรกของด่านขุนทดครับ
ต้องระวังของเปียกนะ เห็นไหมล่ะ
คนแรกของ ปล่อยลงมาอีกครั้งครับแต่ไม่แรงครับไม่แรง
เผ็ดไหม
ที่ตรงไหนมันอันนั้นไม่ค่อยเป็นอะไร
วิ่งปล่อยตายวัวลงเลยแบบนี้
พูดมั่นใจจริง
คนต่อไปครับของด่านขุนทดครับ
ใช่ โดนคุณก็ เนี่ย
โอ้ยไปตรงโดนแล้วเอาแล้วครับ เสมอกันครับคนที่3ครับ
กูกินอิ่ม กูมันจะรู้มันเจ็บ
โอ้ยชัวร์เลยครับ
เดียวหมดเลย
นำอีกครั้งครับธารปราสาท ไปครับ ตกไม่ตก ยิงเอาแล้วครับแม่เอาแล้วครับยังเสมอครับซันเทเมสแล้วครับแบบนี้
โอมอย่าเขย่าโอม
ซันเทเมสครับจุดโทษจุดที่2ครับไกลกว่าเดิมครับ เอาละครับ 4-3 ครับสกอร์รวม คนต่อไปครับซัตเทเกตแล้วนะฮะซัตเทเกตแล้วคนต่อไปของด่านขุนทดครับ ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับแม่ด่านขุนทดพาท่าครับ อย่าลืมนะฮะเรามีหนึ่งการ์ดนางฟ้าไว้แก้ตัวครับ เรามีหนึ่งการ์ดนางฟ้าไว้แก้ตัวนะครับ3ทีมที่พลาดในรอบนี้แจ้งความจำนงไว้เลยครับที่เต็นท์สีส้มๆนะฮะ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ
ปิดไลฟ์ลูกปิดไลฟ์แล้วไปโพสต์ใหม่เลย
นึกว่าผิดอันว่ะ
ใช่ปิดไลฟ์แล้วก็รอสักครู่แล้วก็เปิดไลฟ์ใหม่คู่ใหม่เลย